ก็สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำอะไรสนุกสนุกกันดีกว่า วันนี้เป็นการทำอาหารนะครับ ก็ผมอยู่ในเต็นท์นะครับ วันนี้ก็มากางเต็นท์นะครับ ก็ตอนนี้ก็ดึกแล้ว หลังจากที่ทำอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็มาทำอาหารกันดีกว่า แต่ว่าเราจะทำกัน ในเต็นท์เลย ไป ไปหาอะไรสนุกสนุกกินกันดีกว่า ไป หั่นมือเดียวครับ โอ้ย เดี๋ยวก่อน มันกินได้หรอไอ้ก้านพวกเนี้ย ผมก็ไม่รู้นะครับ หั่นไว้ก่อน เราหั่นเยอะขนาดนี้ใช่เหรอเนี่ย เพราะช่วงนี้สายตาจะไม่ดีนะครับ เพราะว่าทำคลิปบ่อยมากเลย เดี๋ยวเราต้องบำรุงสายตาด้วย ผักบุ้ง อ่า ใส่เข้าไป กินหมดหรือเปล่าวะเนี่ย น่าจะกินไม่หมดแน่เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไร เผื่อเมนูหน้า โหมันเป็นผักสดมากๆครับ ผมล้างมาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หั่นกันเต็มที่ครับ ก็ไอ้นั่นไปไหนวะ ก็เดี๋ยวนะครับ บุ้งที่ผมหั่นเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันเป็นผักสดมากเลยเดี๋ยวเราจะกินให้ดูนะ อื้อหือ อร่อย ก็เป็น จากบุ้งร้านนี้ก็เป็นวัตถุดิบที่สองนะครับ อันนี้ก็คือพริกขี้หนูครับ อือหือฉุนๆเลยครับ อือหือ น่าจะเผ็ดมากๆครับ เมนูนี้ มันคืออะไรที่เผ็ดแน่นอน พริกขี้หนูครับ กินโชว์แม่งเลย โคตรรกครับ อันนี้เรามาหั่นพริกกันหน่อยนะครับ มันจะได้เข้ากับ อาหารของเรา ถ้ากินทั้งเม็ดนี่ อาจจะไม่เผ็ดเท่าไหร่ครับ มันต้องกินต้องหั่นนะครับ อือหือ อือหือ ทีเดียวห้า ระวังมีดกันด้วยนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำแล้วมืดแล้วครับ พอ location ไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่ครับเพราะในเต็นท์ครับ ก็เอาไว้คราวหน้าเราค่อยไปทำกันในป่านะครับ หั่นไปครับหั่นไป กี่เม็ดวะเนี่ย ประมาณ ยี่สิบเม็ดนะ ใช่เปล่าวะเนี่ย ใส่เข้าไปหมด มีเป็นถุง ตาย เมนูพรุ่งนี้บ้างนะครับ กินทั้งหมด อ้าย เผ็ดเผ็ดเผ็ด อันนี้ไปนู้น อันนี้ไม่ต้องหั่นหรือเปล่า มันเป็นพริกแห้ง โอ้ยเผ็ดว่ะ เผ็ดขึ้นคอเลย หั่นด้วยอาหาร เดี๋ยวเราอาจจะคั่วมันหน่อยนะครับ ตอนที่ เราทำอาหาร ไป ต้องมีส้มตำอ่ะสักรอบนึง อันนี้เนี่ย ไม่เกรงจาน คือไม่ใช่อะไรครับหิวครับในเรื่องทำอาหารเนี่ย ผมถนัดอยู่แล้ว พ่อครัวนะครับ ทำอะไรก็อร่อยขี้โม้นะ ไป ไปหยาบๆกันไปครับหยาบๆพอแล้วเราไม่มีอะไรต้องหั่นแล้วมีวะเนี่ย ใส่เห็ดหน่อยนะครับ มันต้องหั่นไหมเนี่ย เห็ดต้องหั่นไหมต้องลงต้องล้างแล้วกินไม่อย่างนี้ละ หั่นอ่ะหั่นก็อ่ะ เมนูนี้มันก็คือ มันก็คือสำหรับเมนูวันนี้ก็คืออันนี้ครับ เต็มหน้าเลยครับ เขาเรียกกันว่ามาม่าเผ็ดเกาหลี หรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับอันนี้เป็นยี่ห้ออะไรวะ Samyang เผ็ดคูณสองเผ็ดแน่นอนมันน่าจะเผ็ดในเซเว่นนะครับผมว่าหาได้จากในเซเว่นเนี่ยแหละ เฮ้ย ต้องลองครับว่าจะเผ็ดแค่ไหนเพราะว่าวันนี้เราไม่ได้มีแค่มาม่าแต่เรามี พริกขี้หนู พริกแห้ง และ ที่ขาดไม่ได้ก็คือ ซอสมาล่า เขาไม่ได้จ่ายนะครับผมไม่ได้โฆษณาเขาเนี่ยแต่ผม อ่านไว้ก่อนก็ก็คือมันเป็นซอสมาล่าชื่อว่า อะไรวะ อะไรเนี่ย อะไรวะเนี่ย ซอสมาล่าม่วนโฮมเมดเอ้ยอร่อยไม่ต้องลุ้น อร่อยจริงเหรอวะ อะไร ก็อ่าเป็นซอสมาล่าจาก เชียงรายนะครับ อำเภอเมืองเชียงรายนี่ น่าจะอร่อยอยู่ครับ ขอให้เผ็ดเถอะ จัดไป ออกไปนะครับ ใบมะกรูดมาทำไมก็ไม่รู้เนี่ย ก็ตอนแรกก็จะทำต้มยำ ปลาแซลมอนนะครับ แต่ไว้ก่อน ล้างก็ไม่ล้างทุเรศมากเลย <laughs> โยนทิ้งไปเลยแม่งไฟเปื้อน ก็ใส่ใบมะกรูดไปนิดนึงครับมันควรจะซอยหน่อยนะความจริงอะ ซอยว่ะเราก็มาซอยทีหลังนะครับตอนนี้เราก็ใส่ไอ้ แก๊สไม่แรงเลยด้วยไม่เป็นไรเรามีแก๊สมาเพิ่มนะครับตอนนี้เราก็ต้มน้ำให้เดือดก่อนเพื่อจะลวกเส้นให้มัน นิ่มเออจะได้มากินกัน ก็เป็น กิจกรรมเร่งด่วนครับก็ตอนนี้ยังไม่ได้กินข้าวเลยไม่ได้กินอะไรเลยนะครับหิวมากครับเพราะว่าวันนี้ทำงานเหนื่อยมาก วันนี้ไปส่งของมา แล้วก็เสร็จแล้วก็มาเต็นท์เลย ระหว่างที่ดูน้ำเดือดเราก็มา พูดคุยกันครับ ผมก็ยังกระเซาะกระเซิงยังไม่ได้อาบน้ำเลยครับ ก็ นอน แว่นนี่แตกไปหน่อยครับ ใส่ในกระเป๋าจะได้ของนะจ๊ะ เดี๋ยวค่อยสั่งซื้อมาใหม่ มันเท่ดี แล้วก็ อ่า วันนี้ไปบ้านร้างมา เดี๋ยวอาจจะมีคลิปถ่ายทำที่บ้านร้างก็ได้นะครับ เพราะว่าวันนี้ไป ซอยหนึ่ง อ่า ไม่ใช่ซอยดิ มันเป็นหมู่บ้าน หมู่บ้านจัดสรร แต่ว่า ตอนเด็กๆผมเคยไปที่นั่นนะครับ มันมีบ้านร้างอยู่หลังหนึ่งเก่าแก่มากเลย ตอนนี้ก็น่าจะยี่สิบกว่าปีแล้วอะ บ้านร้างหลังนั้นยังอยู่อยู่เลย และไม่มีการรื้อถอนนะครับ แต่ที่เพิ่มขึ้นมาก็คือมันมีบ้านร้างเพิ่มขึ้นเพียบเลย แสดงว่า มันอาจจะมีพลังงานบางอย่าง ที่ทำให้ คนที่อยู่ในละแวกนั้นต้องย้ายหนีออกไป หรือว่า มีอาถรรพ์ทำให้ตายไปก็ได้ นี่เราพูดเรื่องอาหาร เรามาทำอาหาร เราพูดเรื่องผีทำไมวะเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ก็เป็นการเกริ่นระหว่างที่รอน้ำเดือดนะครับ ค่อนข้างรกนะครับ ใส่เข้าไปแล้วครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วครับ ใส่อะไรก่อนดีครับ ไอเห็ดนี่ โอ้โห น้ำกระเด็น แล้วเห็ดที่หั่นไว้ไม่ใส่ไงวะ เดี๋ยวเราใส่เข้าไปอีก ใส่เข้าไปอีก เห็ดที่หั่นเอาไว้นะครับ เห็ดที่หั่นเอาไว้ โอ้ ผงอะไรเนี่ย อ่า เสร็จแล้ว กากมันเทลงไป บะหมี่ บะหมี่ แล้วผักบุ้งอะ เอาอะไรก่อนดีวะ ผักบุ้งก่อนแล้วกัน อืม อือหือ ครัวกลางเต็นท์ครับผม จุด ไฟกลางเต็นท์ไปเลย เฮ้ย เฮ้ย มันมีตะหลิวว่ะ มั่วแล้ว มีดก่อนแล้วกันครับ ไม่มีตะหลิวนะครับ ลืม ตะหลิวอะไรเนี่ย เดี๋ยวเรารอน้ำเดือด หรือไม่รอวะ เดือดเด้เดือดเด้ ก็เมื่อกี้แก๊สหมดไปแล้วนะครับ เราก็เปลี่ยนแก๊สใหม่นะครับ ก็ซื้อมาครับ ไอ้นี่ครับ เอาไปใกล้ไฟเดี๋ยวระเบิดใส่หน้า เพลงอะไรวะเนี่ย เบาไป น่าจะเดือดแล้วนะครับ แล้วก็ใส่ไป ทันบัลเริ่ม แล้วก็เอามีดยัด อ่ากดลงไปเฮียหกไอ้ หกครับ กดแรงหน่อยน้ำหก ตอนนี้เราต้มไปเรื่อยๆนะครับต้มไปนิดนึงแล้วก็ผักอะไรพวกนี้น่าจะสุกหมดแล้วก็เหลือแต่เห็ดนั่นแหละที่อาจจะช้ากว่าผักบุ้งนะครับแล้วก็ตัว ไอ เส้น มาม่าเกาหลีเนี่ย รอแป๊บหนึ่ง มันหนาหน่อยแต่ว่า น่าจะไม่นาน เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะจ๊ะ พอเอาน้ำออก ตอนนี้มาม่าเผ็ดเกาหลีของเราก็ เสร็จเรียบร้อยยังไม่เสร็จเด เราเอาน้ำออกแล้วตอนนี้เรามาใส่ เครื่องปรุงวัตถุดิบพวกนี้ดีกว่าก็มีอันนี้ อะไรไม่รู้แม่งภาษาเกาหลีหมดเลย อันนี้น่าจะเป็นน้ำมันน้ำอะไรก็ไม่รู้เนี่ยเดี๋ยวเราลองดูนะครับ แต่ที่แน่ๆเราไม่ลืม พริกพวกนี้ป๊าบลงไป จะนอนได้ไหมเนี่ยครับ เต็นท์ผมเละไปหมดแล้วไปดูกันเพราะอันนี้เป็นพริกนะครับ อือหือ ล้วนๆใส่หมดแล้วนะครับพริกก็เหลือไอ้นี่ อันนี้เป็นงานี่หว่าเอ้ย ส่วนนี้น่าจะเผ็ดครับ โอเค ตอนนี้มาม่าเผ็ดเกาหลีของเรา เรียบร้อยแล้วครับ ร้อนหน่อยนะจ๊ะ ไอ้ป้าเอ้ยไม่มีตะเกียบ ก็ ร้อนมือครับร้อนมือ ชิมชิม โหใช้ได้ว่ะอร่อยว่ะเฮ้ย นี่ไม่ค่อยเผ็ดเลย เด็กๆนะครับ เด็กๆ เด็กๆมากไม่เผ็ดเลย ขนาดใส่พริกไปเยอะมากอ่ะเอ้ยหรือว่าเรายังไม่คนทั่ววะ ไม่รู้ครับต้องลองกินไปเรื่อยก่อน อือหือโคตรอร่อยครับ ทำเองชมเองครับ อืม ก็อร่อยเลยครับเพื่อนๆแต่เดี๋ยวก่อน เราลืม ซอสหม่าล่าอันนี้ มันไม่เผ็ดใช่ไหม ต้องลองอันนี้ ไม่ใช่น้ำปลาร้านะครับ น้ำปลาร้าก็มีนะครับแต่ว่า กลัวไม่เข้ากัน เอาไว้เข้าหน้า ราดครับผม หม่าล่าครับผมเป็ดเกาหลีปะทะหม่าล่าอุ๊ยอือหือ โอ้ครับ ไปเยอะเกิน ใส่เยอะเกินไปละเดี๋ยวรสชาติไม่อร่อยนะครับ แล้วก็เพิ่มความเค็มนิดนึง ภูเขาทอง พอเขาไม่ได้จ่าย คุก ตอนนี้ เผ็ดแน่นอน เนี่ยครับนี่อะไรครับ เผ็ดเข้าตาครับผม อืม อร่อยอ่ะ สุดยอดเลย กำลังหิวๆเลยครับ มาม่าเป็ดเกาหลี ใส่พริกป่น เอ้ยไม่ได้ พริกขี้หนู ยี่สิบเม็ด พริกแห้งอีกเป็นสิบ เท่าไหร่ไม่รู้สิบกว่าแล้วก็ ไอ้นี่ ซอส หม่าล่า เนี่ย ม่วน ลืมชื่อเดี๋ยวไว้ใส่นะ ม่วนม่วนหลายอย่าง ม่วนใจมั้งเนี่ย มันเป็นของ อ่าเชียงรายนะผม อือหือ อร่อย โคตรเลยอือหืออือหือพริกแห้งเต็มปากเลยครับ อือหือ กลืนไม่ลง โอ้ยเริ่มเผ็ดแล้ว โอ้ย กินเอสได้ไหม โอ้ย เผ็ดนะ โอ้ เผ็ดครับ แสบท้องก็คือวันนี้ไม่ได้กินข้าวเลยนะ ก็คืออยู่ในช่วงไดเอทงานลดน้ำหนักแล้วก็ พวกแป้งเปิ้งอะไรเนี่ย ลดไปหมด เผ็ดเผ็ดเผ็ด โอ้ยบ้า โอ้ยเผ็ดครับ เผ็ดครับแต่ต้องกินครับจะได้ของ <laughs> มันอร่อยไม่ใช่ รู้สึกน้ำตาจะไหล คือมันเต้าครับ ไม่อยากให้ใครเห็นน้ำตาเลยตอนนี้ เผ็ด ปากแดงหมดแล้วนะ โอ้ย ต้องนะวะ นี่ครับ ลองไปซื้อกินกันได้ครับปากแดงแบบผมเลยครับ เออ โอ้ยต้องกินจนหมดใช่ไหมเนี่ย ตอนแรกมันก็ไม่เผ็ดเท่าไหร่ครับแต่พอใส่หม่าล่าไป เผ็ดมากเลย ม่วนอะไรสักอย่าง ม่วนอะไรสักอย่าง จำไม่ได้ โคตรเผ็ด โอ้ย ไม่ไหวแล้วครับท่านผู้ชม มันเผ็ดขึ้นเรื่อยๆครับ โอ้ยเดี๋ยวคลิปนี้ ไอ้แค่น้ำมูกไหลแล้วเนี่ย โอ้ยโทษครับ พูดคำ ไม่สุภาพนะครับโทษครับ ปากแดงหมดแล้ว คลิปนี้เดี๋ยว ต้องขอลาไปก่อนนะครับเพราะว่าเผ็ดมากแล้ว ตอนนี้ จะไม่ไหวแล้ว มันเผ็ดขึ้นเรื่อยๆครับ มันจะพ่นไฟแล้วครับ โอ้ย ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์คลิปนี้ดังๆนะครับ ก็ผมจะทำคลิปอย่างนี้มาเรื่อยๆนะครับมีทั้งทำอาหารการออกไปท่องเที่ยวการถ่ายรูปในที่ต่างๆครับ ก็เป็นชีวิตประจำวันของผมนะครับก็ รอวันหนึ่งครับ แล้วเราจะได้เป็นยูทูบเบอร์ด้วยกัน ด้วยกันอะไรผมเนี่ยแหละจะเป็น ใช่ไหม ฝากด้วยครับ